สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับอิ๋วนะคะ อิ๋วโครเชต์จากร้านหูกระเป๋าถัก Rima Handmade นะคะ ค่ะช่วงนี้นะคะอิ๋วก็ไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะมาลงคลิปให้เพื่อนๆเลยนะคะ เพราะว่าช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานี่ก็คือต้องรีบเคลียร์ออเดอร์ที่ร้านงานยุ่งมาก แล้วก็ บวกกับลูกสาวปิดเทอมนะคะจริงๆเขาก็ต้องไปเรียนซัมเมอร์แล้วล่ะค่ะ แต่พอมีโควิดเข้ามานะคะ ก็เลยเลื่อนซัมเมอร์ออกไปเรื่อยๆนะคะ พอลูกสาวอยู่บ้านก็เลยไม่สามารถที่จะถ่ายคลิปได้ เพราะว่าบ้านจะไม่สงบเลยนะคะ เสียงดังมาก ตอนนี้ก็เลยมีเวลาช่วงเล็กๆนะคะ ประมาณสักครึ่งชั่วโมง มาทำคลิปสั้นๆให้เพื่อนๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ลูกสาวกำลังหลับอยู่ ค่ะ ก็วันนี้ก็เลยจะมาทำคลิป ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่อยู่สอนการถักสตรอเบอรี่แบบนี้ไป แต่ว่าอยู่ยังไม่ได้สอนการ ประกอบพวงแบบนี้นะคะ ยังไม่ได้ถักใบไม้ แล้วก็เย็บประกอบพวง เดี๋ยววันนี้นะคะ จะมาถักใบไม้แล้วก็ประกอบพวงไปพร้อมๆกันเนาะ การถักใบไม้ก็จะเป็น pattern ง่ายๆนะคะ ที่อยู่ใช้เป็นประจำ เดี๋ยวอยู่จะ insert pattern ไว้ให้นะคะ เป็น pattern ที่อยู่เขียนง่ายๆด้วยมือขึ้นมาเนี่ยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ดู pattern เป็นก็สามารถที่จะถักตาม pattern ได้เลยนะคะง่ายๆ แต่คนไหนที่ อ่าน pattern ไม่เป็น ไม่เข้าใจพวกเรื่องสัญลักษณ์อะไรพวกนี้นะคะ เดี๋ยวก็มาถักตามอิ๋วไปเลยนะคะ เดี๋ยวอิ๋วถักให้ดู ค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีเป็นไหมนะ อันนี้อิ๋วใช้เป็นไหมซัมเมอร์นะคะ ที่อิ๋วใช้เป็นขนาดเส้น ยี่สิบ นะ ก็จะเป็นสีที่เราต้องการใช้เนาะ จะเอาเขียวเข้มเขียวอ่อน แดงหรือชมพูอะไรก็แล้วแต่เรานะคะ แล้วก็มีด้ายเย็บผ้าเข็มเย็บผ้า มีมุกเนี่ยเอาไว้สำหรับเย็บมุกเกสรนะคะ สำหรับใครที่อยากจะ ให้พวงของเราพวงสตรอเบอรี่หรือเชอร์รี่นะคะ มีดอกไม้ตกแต่งเนาะ ก็มีมุกนะคะ แล้วก็ วิธีการทำในวันนี้นะคะ ก็จะสามารถใช้ได้ทั้งกับเชอร์รี่และสตรอเบอรี่เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มถักใบไม้กันก่อนนะคะ ค่ะ ถักใบไม้นะ วันนี้จะเป็นใบไม้ขนาดนี้นะคะ เป็นไหมซัมเมอร์เส้นยี่สิบนะ จะได้ใบไม้ขนาดนี้นะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ใบเล็กกว่านี้ก็ใช้ไหมซัมเมอร์ขนาดเส้นสิบหกนะคะ ซัมเมอร์จะมีสองไซส์เนาะ แล้วก็อยู่ใช้เข็มถักนะ เป็นเข็มถักไซส์นี้นะ เข็มถักเบอร์สี่นะคะ ขนาด หนึ่งจุดสองห้า มิลลิเมตรนะคะ หนึ่งจุดสองห้า มิลลิเมตร เริ่มถักนะคะ อยู่จะขึ้นต้นด้วยโซ่สิบเจ็ดค่ะ ขึ้นต้นโซ่นะคะ ช้าๆเนาะ เผื่อใครที่ไม่เป็นเลย ถ้าใครที่เป็นแล้วนะคะ ก็จะง่ายมากๆเลย พันหนึ่งครั้งนะคะ ลอดห่วง ดึงเลย แล้วก็พันหนึ่งครั้ง ลอดห่วงนะคะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทำไปให้ครบสิบเจ็ดโซ่นะคะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อ่า สิบเจ็ดแล้วนะ สิบเจ็ดแล้วถัก X นะคะ ลงในโซ่ที่สองนะคะ เพื่อนๆดูนะ อันนี้โซ่ที่หนึ่งนะคะ โซ่ที่สองนะ แทงลงโซ่ที่สอง ถัก X นะคะ พันขึ้นมาหนึ่งครั้ง เกี่ยวใหม่นะ เกี่ยวใหม่หนึ่งครั้ง แล้วพันอีกหนึ่งครั้ง เราลอดสองห่วงเลย ถัก X เสร็จแล้วต่อไปถัก T นะคะ ถัก T พันหนึ่งครั้ง แล้วก็แทงลงในหลักถัดไปนะ หลักถัดไป เกี่ยวใหม่หนึ่งครั้ง ตอนนี้นะคะ ในเข็มจะมีสามเส้นนะ สามห่วงแบบนี้นะ พันหนึ่งครั้งแล้วลอดสามห่วงนี้ไปเลยนะคะ เป็นตัว T ต่อไปเราจะถัก ห้า F นะคะ F คือพันหนึ่งครั้งนะคะ แล้วแทงลงหลักถัดไป เกี่ยวใหม่ขึ้นมาหนึ่งครั้ง ตอนนี้ก็จะมีสามเหมือนกันนะ พันหนึ่งครั้งลอดสองห่วง ลอดสองนะ จะเหลืออีกสองนะคะ แล้วก็พันหนึ่งครั้งลอดสองห่วง นี่ก็จะเป็น F นะ เราถักไปหนึ่ง F แล้วนะคะ เราจะถักทั้งหมดห้า สอง สาม สี่ ห้า พอครบ ห้า เอฟ แล้ว เราจะลดขนาดลง ด้วยการถักที ถักทีเหมือนเมื่อกี้ที่เราถักนะ พันหนึ่งครั้ง แทงหลักถัดไป เกี่ยวขึ้นมา แล้วเราก็ลอดทั้งสามห่วงเลย ต่อไปถัก ถัก X นะคะ ถัก X ไม่ต้องพันนะ แทงลงไปเลย หลักถัดไป เกี่ยวไหมขึ้นมา จะมีสองห่วง เราลอดสองห่วงเลย เป็น X แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะถักอีกหนึ่งที หนึ่งทีนะคะ พันหนึ่งครั้ง แทงลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วก็พันไหมหนึ่งครั้ง แล้วก็ลอดทั้งสามห่วง ถ้าอยู่ถักช้าไปหรือเร็วไปยังไงคอมเมนต์มาบอกได้นะคะ ต่อไปเราจะถักอีก ห้า เอฟ นะคะ ตอนนี้เป็น F แล้วนะ หนึ่ง F สอง F สาม F สี่ ห้า อ่า ทีนี้เราก็จะลดขนาดลงนะคะ เป็นส่วนปลายของใบไม้ละ ทีนะคะ หนึ่งที แล้วก็ถักโซ่ สองนะคะ มันจะเป็นส่วนของปลายใบไม้แล้วนะคะ แทงนะคะ โดยที่เราจะแทงกลับลงไปที่ช่องเดิม ช่องสุดท้ายนะ แล้วเราจะถัก X นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วถัก X นะคะ ตรงนี้จะเป็นการวนกลับมาอีกด้านหนึ่งแล้วนะคะ พอเราได้ X แล้ว พันไหมหนึ่งครั้ง แทงลงไปหลักถัดไปนะคะ แล้วถักทีค่ะ ถักทีแล้วต่อไปก็ ห้า เอฟ นะคะ ห้า เอฟ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า เอฟ แล้วนะคะ เราก็จะถักหนึ่งที หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็หนึ่งที ต่อด้วย ห้า เอฟ ค่ะ F แล้วก็ T นะคะ ห้า F แล้ว T หนึ่งครั้ง สุดท้ายแล้วนะ แทงลงช่องสุดท้ายหลักสุดท้าย แล้วก็ลอดห่วงค่ะ ลอดห่วงแล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ ล็อกไหม แล้วเราก็จะตัด ไหมได้เลยนะคะ แล้วเราจะเก็บปลายไหมนะคะ ตัดปลายไหมที่เหลือด้านนี้ออก ด้านหลังนะคะ เก็บปลายไหม ซ่อนไว้ด้านหลังของใบไม้ วิธีการซ่อนปลายไหมอยู่ก็จะใช้วิธีนี้ตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถักหูกระเป๋าหรือถักงานอื่นๆ เกี่ยวนะคะ ดึงมา เก็บไว้ทางด้านหลังนะคะ แล้วก็ตัดปลายได้ที่เหลือออกเลย เราก็จะได้เป็นใบไม้มา แบบนี้นะคะ ถ้าเราต้องการ ที่จะมีดอกไม้ ติดตกแต่งนะคะ เราก็ถักดอกไม้นะคะ วิธีการถักดอกไม้นะ อยู่ก็สอนไว้แล้วนะคะ เพื่อนๆไปดูคลิปย้อนหลังนะ เดี๋ยวอยู่จะแทรกคลิปไว้ให้นะคะ แทรกลิงก์ไว้ให้เป็นแถบสีขาวด้านบนนะคะนะคะ จิ้มตรงนี้นะ ถักดอกไม้นะคะ ง่ายๆ ถักดอกไม้มาเตรียมไว้เนาะ อ่า ตอนนี้เราได้ใบละ เราก็จะมาประกอบพวงสตรอเบอรี่กัน พวงสตรอเบอรี่ตอนนี้เรายังไม่มีก้านนะคะ สิ่งที่เราขาดอยู่ เราก็จะใส่ก้านสตรอเบอรี่เข้าไปด้วยการ ที่จะใส่ นี่นะคะ เพื่อนๆดูนะ เราเกี่ยวนะคะ ตัวสตรอเบอรี่ขึ้นมาสัก นิดนึง แล้วเราก็ เราได้สอดเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ถักโซ่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ อันนี้อยู่ต้องการความยาวประมาณนี้นะคะ สิบโซ่ ถ้า เพื่อนๆอยากได้ความยาวยาวกว่านี้นะ ก็ถักยาวกว่านี้ ต้องการสั้นกว่านี้ก็กะเอานะ ลด ลดจำนวนโซ่ลงเอาเองนะคะ ดูความต้องการของตนเองนะ อ่ะ แล้วพอทีนี้เราได้ใบไม้มาแล้ว เรามีก้านหนึ่งก้านแล้วนะคะ เราก็จะมาถัก ติดกับใบไม้ตรงกลางนะ กะให้อยู่ตรงกลาง ตำแหน่งที่เราถัก X นะคะ จะเป็นตำแหน่งตรงกลางเนาะ แทงลงไปตำแหน่งตรงกลางนะคะ แล้วก็แทง แบบนี้นะคะ เราจะมีห่วงหนึ่งห่วงตรงนี้นะ พันหนึ่งครั้งแล้วเราก็แทงผ่าน ทะลุรูใบไม้ขึ้นมานะคะ แล้วเราก็มาลอดห่วง ลอดห่วงที่ ก้านของเรา นะคะ เพื่อเป็นการยึดติดกับใบ แล้วเราก็ถักไปอีกสิบโซ่นะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า แล้วเราก็จะถักติดกับสตรอเบอรี่อีกหนึ่งลูก แล้วก็เกี่ยวนะคะ นะคะ เกี่ยวตัวสตรอเบอรี่แบบนี้นะ แล้วก็ลอดห่วงมา พอเราลอดมาแล้วเราก็ลอดห่วง ตัวที่เป็น ก้านของเรา แล้วเราก็ โซ่หนึ่งล็อกไหมนะคะ ตัดไหมได้เลย ตอนนี้เราก็จะได้เป็นพวงแบบนี้นะคะ เราก็มาเก็บไหมให้เรียบร้อยนะคะ เก็บไหม เกี่ยวไหม ซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ เก็บซ่อนปลายไหมทั้งสองด้านไว้นะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ ตัดปลายไหมที่เหลือออกเลย อ่า ตอนนี้เราก็ได้สตรอเบอรี่เป็นแบบนี้ ถ้าใครที่ไม่ต้องการมีดอกไม้นะคะ เห็นไหม ก็จะได้ละ เก็บปลายไหมไม่หมดเนี่ย นิดนึง นี่ค่ะ ตอนนี้ก็จะได้พวงสตรอเบอรี่แบบนี้นะคะ มีใบละ เราก็สามารถนำไปตกแต่งชิ้นงานของเราได้นะคะ ถ้าใครต้องการแบบมีใบอย่างเดียวนะคะ ก็สามารถใช้ได้เลย แต่ถ้าใครนี่ต้องการที่จะมีดอกไม้ ถักดอกไม้มาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเย็บประกอบนะคะ ด้ายก็ใช้เป็นด้ายสีเดียวกับดอกไม้ของเรานะคะ ถ้าเป็นดอกไม้สีชมพูก็ใช้ด้ายสีชมพู ดอกไม้สีขาวใช้สีขาวนะคะ มุกเกสรก็สีอะไรก็ได้ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลย ดอกไม้ห้ากลีบนะคะ กลับไปดูคลิปย้อนหลังนะคะ อ่า ทีนี้เราก็จะเย็บเอา <laughs> ปนกันแล้วจ้ะ มุกเกสร อันนี้อยู่ใช้มุกเล็กขนาดสามมิลนะคะ ใครอยากได้เกสรที่ใหญ่กว่านี้ ก็สามารถเพิ่มเป็นสี่มิลได้ แต่ถ้าห้ามิลนี่น่าจะใหญ่ไปแล้วนะคะ แนะนำว่าเป็นสามหรือสี่มิล อันนี้ขนาดสามมิลนะคะ เราก็เย็บไปมา ย้ำหลายๆครั้งหน่อยนะคะ อีกสักครั้งหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ เราก็จัดการ ล็อกปลายไหมด้านหลัง แล้วเราก็สามารถนะคะ เหลือได้ไว้เพื่อที่เราจะ เอาไว้เย็บนะคะ ติดกับชิ้นงานของเรานะคะ เอาไว้เย็บพวงสตรอเบอรี่ไว้ติดชิ้นงานของเราได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครจะใช้เป็นพวงแบบนี้ไปติดอย่างอื่นแล้วยังไม่ต้องการที่จะเย็บนะคะ เราก็ตัด ออกได้ นี่ค่ะ เราก็จะได้เป็นพวงสตรอเบอรี่แบบนี้นะคะ เอาไว้ตกแต่งชิ้นงาน อันนี้เป็นใบสีเขียวอ่อนนะคะ นี่เป็นเชอร์รี่ แบบไม่มีดอกไม้ สำหรับคลิปนี้อยู่ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ วิธีง่ายๆในการประกอบพวงสตรอเบอรี่ แล้วก็วิธีการถักใบไม้ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้อยู่ด้วยนะคะ ถ้ายังไงมีเพื่อนๆกดติดตามเยอะๆ แล้วก็มีจำนวนยอดวิวเยอะๆนะคะ อยู่ก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ อย่างน้อยอยู่ก็จะได้รู้ว่า เออ มีคนสนใจนะ มีคนอยากดูนะ คลิปที่อยู่ทำไปนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปที่อยู่ลงไปก็จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ค่ะ ยังไงเจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะคะ ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ